สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กกี้จะพาทุกคนนะคะ มาเขียนบล็อกนะคะ บล็อกเนี่ยสามารถใช้แทนเว็บไซต์ได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่ายังมีงบประมาณน้อยอยู่นะคะ ที่จะทำเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถใช้บล็อกแทนได้ค่ะ บล็อกนี่คือสามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเราไว้ใน เว็บได้เลยนะคะ เขาเรียกเว็บบล็อกนะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google ค่ะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน เข้ามาที่เบราว์เซอร์ Chrome ของเรานะคะ เราก็ให้ล็อกอิน Gmail ค้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วค้นหานะคะเว็บไซต์นะคะ blogger.com นะคะ พิมพ์แบบตุ๊กกี้พิมพ์เลยนะคะทุกคน พิมพ์ www นะคะ dot นะคะ blo นะคะ gger.com ค่ะ แล้วกด enter ค้นหาไปเลย จากนั้นนะคะก็จะมาสู่หน้าจอนี้นะคะ ทุกคน เราจะ เขียนบล็อกเราต้องล็อกอินบัญชี Google ก่อนนะคะ กด sign in นะคะ มุมขวาหน้าจอนะ แล้วก็คลิกที่เมลของเรานะคะ ทุกคน เราก็ใส่รหัสผ่านนะ ตุ๊กกี้ก็ ไม่ค่อยเข้าใช้งานไม่รู้จักเข้าถูกหรือเปล่านะคะ รหัสผ่านนะคะนานๆเข้าทีนะคะ ปึ๊บ พอเราป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่หน้าจอเขียนบล็อกแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนะ ก็อ่านทั้งนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ตุ๊กกี้ขอไปไวๆแล้วกันนะคะ เลือกชื่อบล็อกของคุณนะคะ ชื่อบล็อกเนี่ยให้เรานึกถึงนะคะ สมมุติว่าเราจะเขียนอีบุ๊กนะคะ หรือว่าเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งเราจะตั้งชื่อหนังสือเราว่าอะไรนะคะ ตุ๊กกี้ก็จะเขียนว่าครูตุ๊กกี้ ครูตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้จะเขียนแบบนี้นะคะ กดถัดไปค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือที่อยู่บล็อกนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์ตัวติดกันไม่ให้วรรคนะคะ ก็ นะคะ ก็พิมพ์ไปนะคะ ถ้าชื่อนี้ยังไม่มีคนใช้ได้เนี่ย มันก็ ชื่อนี้ยังไม่มีคนใช้อ่ะ เขาก็จะให้เราใช้ได้ แต่ตรงเนี้ยเขาบอกขออภัยใช้ที่อยู่บล็อกนี้ไม่ได้ แสดงว่าตุ๊กกี้เคยตั้งชื่อนี้ไว้แล้วนะคะ เอาคำว่า marketing ออกดิ ชื่อนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ ตุ๊กกี้ก็ ใส่ ครูตุ๊กกี้ออนไลน์ เอาชื่อนี้ดีกว่า ครูตุ๊กกี้ Marketing นะคะ แล้วกดถัดไปนะคะ ชื่อไหนที่เราชอบเราก็เอานะคะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าเราก็อยากขี้เกียจมาเปลี่ยนทีหลังนะคะ ชื่อที่แสดงก็เป็นครูตุ๊กกี้ก็ได้ ก็คือเหมือนชื่อโปรไฟล์ที่แสดงให้คนเห็นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ พวกนี้แก้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าตุ๊กกี้ก็คือแบบว่าอยากให้ทุกคนคิดดีๆ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ทีหลังนะคะ มันเสียเวลานะ ก็เข้าสู่หน้าจอที่เราจะเขียนบล็อกแล้วนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะเขียนบล็อก เราลองอ่านเงื่อนไขนโยบายอะไรต่างๆของเขาได้นะคะ แต่ว่าตุ๊กกี้อ่านมาเยอะแล้วตุ๊กกี้ก็ขออนุญาตปิดไปก่อน นะคะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะเขียนบล็อกตุ๊กกี้อยากให้ทุกคนกดดูบล็อกก่อนตรงนี้นะคะ คือบล็อกหน้าตามันว่างเปล่ามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็แถบนี้ก็คือสำหรับที่เราจะเริ่มเขียนแต่แถบนี้เหมือนเป็นพรีวิวให้เราดูว่าเราเขียนไปแล้วเป็นยังไงนะคะ เราก็สามารถสลับแถบ2แถบได้นะ เพื่อดู ทีนี้ตรงนี้เวลาเราจะโพสต์บล็อกเนี่ย เราก็กดตรงนี้ค่ะ กดโพสต์ใหม่ นะคะ ทีนี้ เราก็ตั้งชื่อบล็อกที่เราต้องการจะเขียนแล้วก็เนื้อหาข้างล่างนะคะ เนื้อหาเนี่ยสามารถที่จะกำหนดตัวอักษรขนาดใหญ่ขนาดเล็กหรือก็เลือกฟอนต์ได้ด้วยค่ะ ตัวพิมพ์ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะคะ หรือว่าสีตัวหนังสือก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็แทรกรูปหรือว่าแทรกวิดีโอหรือว่าแทรกลิงก์ได้ด้วยค่ะ สามารถใส่หัวข้อแล้วก็รันข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะคะ มันจะเหมือนกันที่เราเขียน รายละเอียดลงไปใน Word นะคะ คล้ายๆกันนะคะ ส่วนด้านขวานี้ก็จะก่อนที่เราจะกดเผยแพร่บล็อกออกไปเนี่ย เราควรที่จะใส่ป้ายกำกับเรื่องที่เราเขียนไปด้วย เช่นตุ๊กกี้อาจจะใส่ป้ายกำกับว่าสอนการตลาดออนไลน์นะคะ หรือถ้าตุ๊กกี้เขียนเกี่ยวกับการตลาดบนโซเชียลมีเดีย ตุ๊กกี้อาจจะใส่แฮชแท็กเขา ป้ายกำกับว่าการตลาดบนช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่าโซเชียลมีเดีย อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือใส่คำป้ายกำกับลงไปด้วยนะคะ หรือ online marketing อะไรพวกนี้ก็คือใส่ก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเผยแพร่นะคะ เราสามารถที่จะกำหนดลิงก์ได้ค่ะ ลิงก์เนี่ยถ้าเราไม่กำหนดเขาก็จะกำหนดให้อัตโนมัติ ซึ่งมันก็จะยาว แต่ถ้าเรากำหนดเองเนี่ย เราสามารถพิมพ์สั้นๆ เช่น Tukky Marketing อะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ เป็นคำภาษาอังกฤษนะ พิมพ์ติดกันไม่วรรคนะคะ แล้วก็ตำแหน่งสามารถเช็คอินได้ว่าเราเขียนที่ไหน เช่นกรุงเทพมหานครนะคะ เชียงใหม่ หรือว่าสันกำแพงเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กดเผยแพร่ได้ค่ะ แต่นะคะตุ๊กกี้ยังไม่ได้เตรียมเนื้อหามาตุ๊กกี้ขออนุญาตกลับไป เวลาเราจะกลับไปนะคะ เรากดตรงตัว B ได้เลยนะคะ มันก็จะมาหน้าจอหลักแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เรื่อยๆ หรือแก้ไขได้ค่ะ หรือลบออกก็ได้ค่ะ ยกเลิกโพสต์นี้ก็คือลบ นะคะทุกคน ทีนี้ตุ๊กกี้อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ เวลาเราเขียนบล็อกค่ะ เราต้องออกแบบบล็อกก่อนนะคะ ด้วยการเลือกธีมนะคะตุ๊กกี้ขออนุญาตกดที่ธีมนะคะ ธีมเนี่ยถ้าโดยระบบของ Blogger เองเลย เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย นะคะ เราชอบแบบไหนเราก็คลิกใช้งานได้นะคะ สมมุติว่า ตุ๊กกี้ชอบธีมประมาณนี้ ถ้าตุ๊กกี้ สอนทำขนมอะไรนะตุ๊กกี้ก็จะเลือกธีมประมาณนี้เนาะแล้วก็กดปรับแต่งแล้วก็ใช้บล็อกได้เลย นะคะ ถ้ากดเราใช้บล็อกนะกดคำว่าใช้บล็อกเราก็รับทราบ แล้วกดดูบล็อกได้ธีมหน้าตาก็จะเปลี่ยนไป ลูกค้าก็จะเห็นวิวบล็อกของเราเวลาเขาเข้ามาอ่านจะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ พอเราไม่ได้โพสต์มันก็จะเห็นแค่นี้เองนะคะ แต่นะคะถ้าเราจะเอาธีมข้างนอกมาใช้นะคะ ทุกคน ถ้าเราจะเลือกธีมข้างนอกมาใช้มันจะสวยกว่าในระบบเขานะคะตุ๊กกี้ก็ จะ ส่วนใหญ่ตุ๊กกี้จะเอาธีมจากข้างนอกมาใช้นะคะ เวลาเราจะเลือกธีมมาจากข้างนอกเนี่ยเรากดที่ ธีมนะคะ ทุกคนแล้วกดตรงนี้ค่ะสามเหลี่ยมหัวทิ่มเนาะแล้วกดคืนค่าค่ะ กดอัปโหลดนะคะ ตุ๊กกี้ เนี่ยค่ะตุ๊กกี้จะ เนี่ย ใช้ธีม Smack เนี่ย Smack free version นะคะ ไม่ได้ใช้ตัวเสียตังค์นะคะเราก็กดเพิ่มเข้ามา ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวตุ๊กกี้ส่งเป็นไฟล์ให้นะ ธีมจากข้างนอกค่ะ สังเกตนะ ตรงนี้มันจะบอกว่ากำลังกู้คืนแล้วก็กู้คืนสำเร็จแล้วเลยค่ะ พอเรากู้คืนสำเร็จแล้วเรากดดูบล็อกได้เลยนะคะบล็อกมันจะสวยขึ้นค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีแถบเมนูให้แล้วก็เนื้อหาอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราเขียนไปก็สามารถที่จะ plug in โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะได้นะคะ เวลาคนเข้ามาอ่านบล็อกเราหรือว่ามาอ่านเว็บบล็อกของเราก็สามารถที่จะไปติดตามเราใน เว็บไซต์ไม่ใช่เขาเรียกว่าแฟนเพจได้นะคะ หรือช่อง YouTube ที่เรามีนะคะ หรือโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นๆที่เราเล่น เช่น Instagram หรือว่า Pinterest หรือ Twitter หรือ Skype อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถออกแบบได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะเอามาลงในบล็อกอะเราก็ให้มันเกี่ยวข้องกับหนังสือที่เราตั้งชื่อ หนังสือก็คือชื่อบล็อกที่เราตั้งในครั้งแรกๆนะคะ อย่างตุ๊กกี้เห็นเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนข้อมูลพวกนี้เรามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วตรงนี้สามารถใส่ปกบล็อกได้นะคะ ซึ่งเขาจะบอกขนาดได้เลยว่า 728 คูณ 90 พิกเซลนะคะ ก็คือเตรียมรูปขนาดเท่านี้มานะคะ สามารถแทรกเป็นวิดีโอได้ แต่ว่าต้องฝังเป็นคลิปมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นโลโก้ของเราได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนข้างบนก็คือใส่ลิงก์โซเชียลมีเดียของเรานะคะ เวลาคนเข้ามาอ่านเขาก็จะสามารถคลิกไปได้นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวตุ๊กกี้ให้ดูตัวอย่างบล็อกที่ตุ๊กกี้เขียน เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะ อันนี้คือบล็อกที่ตุ๊กกี้เขียนนะคะ ซึ่ง ต้องขออนุญาตพี่กุ้งเจ้าของบ้านพักหัวหินด้วยนะคะ พอดีอยากให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเวลาเราเขียนสมบูรณ์แล้วเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะมี Home About Center แล้วก็สามารถที่จะลิงก์ไปช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเราได้นะคะ ไปช่อง YouTube นะคะ หรือว่าแฟนเพจนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เราเขียนลงไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สมมติเราคลิกเข้าไปปุ๊บ นะคะ มันก็จะมีเนื้อหาที่เราเขียนลงไปนะคะ ตุ๊กกี้จะลิงก์ไปที่ช่อง YouTube ของเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บล็อกนะคะ หน้าตาก็สวยงามนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น popular post นะคะ โพสที่ น่าสนใจต่างๆนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดคลิกอ่านได้นะคะ ซึ่งธีมที่ตุ๊กกี้ใช้ในการเขียนบล็อกตัวนี้ก็คือธีม Solar Theme Page นะคะ Solar Theme นั่นเองนะคะ เราสามารถเข้าไปคลิกนะคะ เพื่อที่จะดูว่า คลิกเราต้องการใช้ตัวไหนนะคะ เราก็ลองดาวน์โหลดมาใช้ดูได้นะคะ ซึ่งเขาจะมีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันเสียเงินนะคะ แต่ตุ๊กกี้ก็แนะนำให้ใช้ตัวเวอร์ชันฟรีก็ได้นะคะ ทุกคนถ้าเราลงคอนเทนต์สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พยายามแทรก keyword นะคะ แล้วก็เขียนคอนเทนต์ให้น่าสนใจลูกค้าเข้ามาอ่านเยอะๆ มันก็จะทำให้ค้นหาเจอง่ายค่ะทุกคน เนาะ ประมาณนี้ สมมติว่าเราจะเลือกธีมไปใช้นะคะ มันจะมีธีม free version กับธีมพรีเมียมนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดไปลองเล่นดู ถ้าเราชอบเราก็ไปซื้อได้อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็มีหลายธีมให้เลือกค่ะ โอเคเนาะ แล้วกลับมาที่บล็อกนะคะ คือการเขียนบล็อกเนี่ย ถ้าขยันเขียนก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็ตกแต่งรูปภาพต่างๆนะคะ ก็คล้ายๆกับเว็บไซต์เลยนะคะ บล็อกเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google ค่ะ ทุกคนถ้าขยันเขียนก็จะสามารถค้นหาเจอง่ายนะคะ แล้วก็ติด Google ด้วยนะคะ แต่อันนี้ตุ๊กกี้ไม่ได้เขียนต่อเนื่องค่ะ ทุกคนเขียนครั้งเดียวนะคะ ให้พี่เขานะคะ ซึ่งก็ดีมากๆเลยค่ะ สวยนะที่แน่ๆคือสวยสามารถคลิกลิงก์ตรงข้างบนเนี่ยส่งให้ลูกค้าได้เลยแหละนะคะ ส่งให้ลูกค้าอ่านได้ว่าเรามีบ้านกี่หลังให้ลูกค้าเช่านะคะ ประมาณนั้นนะคะ เราก็คลิกลิงก์ข้างบนแล้วก็ส่งให้เพื่อนได้หรือว่าส่งให้ลูกค้าได้ด้วยค่ะ ลูกค้าเข้ามาอ่านนะคะ เขาสามารถกดติดต่อเราผ่านช่องทางของแฟนเพจนะคะ หรือไลน์ที่เรา โพสต์ไว้นะคะ ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน ฝากทุกคนด้วยนะคะ ตุ๊กกี้รับสอนเขียนบล็อกนะคะ ราคา 5,900 นะคะ เรียนผ่านซูมนะคะ แบบตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่อยากทำเองนะคะ ตุ๊กกี้รับจ้างเขียนบล็อกด้วยนะคะ ราคา 5,900 ค่ะ เช่นกันค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์ตุ๊กกี้มาได้ตลอดเวลานะคะ ที่ไลน์แอดครูตุ๊กกี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ